สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนบิ่มนะคะ บิ่มอยากจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์นะคะ เรื่องการเป็นเอเจนต์ของบิ่มนะคะ ก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนเลยว่าบิ่มตอนนี้ทำงานเป็นเอเจนต์นะคะ จะดูแลงานอยู่ทางด้านสุเส้นสุขุมวิทอะค่ะ ก็จะเกาะไปตามลาย บี ที เอส คือเอเจนต์หรือภาษาไทยก็จะเรียกว่านายหน้านะคะ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หน้าที่ของเราก็จะ เสนอห้องให้ลูกค้าหาตามความต้องการของอลูกค้านะคะ ถ้าปิดได้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ ก็คือ ค่าคอมเราจะได้ในวันที่เซ็นสัญญานะคะ ค่ะ หลักๆที่บิ่มอยากมาเล่าวันนี้ก็คือช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ เพื่อนๆอาจจะอยากรู้ว่า ช่วงโควิดโดนกระทบอะไรหรือเปล่านะคะ ค่ะ โดยส่วนตัวบิ่มนะคะคิดว่า ลูกค้าตอนนี้ลูกค้าต่างชาติก็จะในกรณีเช่านะคะ ก็จะหายไปบ้าง เพราะว่าประเทศเราก็ยังปิดอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนถามว่ากระทบไหมก็จะ กระทบเรื่องเช่าค่ะ คือบิ่มทำทั้งเช่าเช่าและขายนะคะทำสองอย่าง ก็คือเรื่องเช่า เรื่องเช่าจะกระทบ เพราะว่าผู้เช่าจะน้อยลง ห้องก็จะว่างมากขึ้น เจ้าของก็จะ อา อยากจะปล่อยห้องเช่า แต่บางทีจากเดิมอาจจะ สองสาม อาทิตย์ ไม่เกินหนึ่งเดือน แต่ก็ตอนนี้ก็บางห้องก็รอนานเลยค่ะ ตอนนี้บิ่มเห็นบางห้องขนาดตกแต่งสวย แต่ว่าอาจจะยังไม่ drop ราคาลงมา ก็ว่างมาเดือนกว่าสองเดือนแล้วค่ะ ทั้งๆที่ drop ราคาลงมา แต่แบบมันก็จะมี คือเขาก็จะมีตัวเลือกที่เยอะขึ้นนะคะ ลูกค้า ฉะนั้นเรื่องเช่าก็คือจะโดน จะโดนกระทบ ตรงนี้กระทบหนัก อของกระทบหนักผู้ให้เช่าอะค่ะ แล้วก็กระทบเอเจนต์บ้างเพราะลูกค้าน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องขาย แต่ตอนตอนนี้ กลายเป็นบิ่มขายได้เยอะกว่า ขายได้เยอะกว่าตอนที่ยังไม่โควิดนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อห้องที่ต่ำกว่าราคาตลาด ต่ำกว่าราคาตลาดอย่างมากเลยค่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างนะคะ คอนโดซีนิตเพลสสุขุมวิท สี่สิบสอง ที่บิ่มเพิ่งขายไป ได้สองห้องนะคะ คือราคาตลาด จะประมาณถ้าประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตารางเมตรเนี่ย จะยังไงก็สามล้านขึ้นค่ะ คือมันจะประมาณแสน แต่คือห้องที่บิ่มขายไป อยากจะบอกเลยคือราคาดีมาก คือราคาเท่าทุนเลย คือ ห้องหนึ่งก็คือราคา สองจุดสองห้า ล้าน อีกห้องหนึ่งก็คือ สองจุดห้าเก้า ล้าน คือตึกนี้ประมาณเจ็ดปีแล้วนะคะ แต่ว่า แต่ว่า ราคาที่ลูกค้าได้ไปอ่ะ เป็นราคาตั้งแต่เขาซื้อมาเลยอะค่ะ ก็เลยแบบ เออ เดือนหนึ่งขายได้สองห้องก็อยู่ได้แล้วค่ะ <laughs> ก็แล้วก็มีขายได้อีกหลายๆที่นะคะ ที่ราคาต่ำกว่าตลาดอย่างนี้เช่นกันค่ะ เพราะปกติราคาสมมุติในเรทสามล้านเนี่ยค่ะ ก็จะลดกันลงมา ต่อกันสุดๆ ก็ แสนหนึ่ง สุด สุดจริงๆก็สองแสนนะคะ ที่เคยขายในราคาสามล้านมา คือจะไม่มีแบบลดแบบห้า ห้า หกแสน เจ็ดแสน อย่าง อย่างตอนนี้ที่ขายอะค่ะ เหตุผล เหตุผลที่เจ้าของห้องเขาขายนะคะ ก็เพราะว่า เขา อ่า อยาก ลดภาระการผ่อนชำระกับธนาคารนะคะ เขาก็เลยขายออกอาจจะโดนกระทบช่วงนี้เรื่องโควิดนะคะ แล้วก็อีกห้องนึงก็เช่นกันค่ะ ที่อื่นที่ไม่ใช่ ซีนิธเพลส ตรงเอกมัยนะคะ ก็ ที่สอบถามมาก็ทุกคนอยากจะลดภาระ คอนโดลงการผ่อนชำระกับธนาคารมาค่ะ เขาอาจจะมีหลายห้องอาจจะช่วงนี้โดนกระทบแล้วก็ผ่อนไม่ไหวนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าตอนตอนที่ไปกรมที่ดินเมื่อตอนเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะสังเกตเห็นว่า คือเดือนเมษาตั้งแต่โควิดนะคะ เดือนเมษาจะเป็นเดือนที่ พีคสุดละตอนที่เราทำ ตอนที่โควิดกำลังมาแรกๆนะคะ คือสังเกตจากภาษีนะคะ ภาษี ที่ เรื่องค่าโอนเนี่ยค่ะ จะน้อยที่สุดแล้ว เดี๋ยวบิมจะมีรูปโชว์ให้ดูนะคะ ว่าภาษีในแต่ละเดือนเท่าไหร่ แล้วก็ พูดถึงคอนโด Zenith Place ก่อนนะคะ ก็คือมันจะเป็นคอนโด อ่า low rise มีสองตึกนะคะ ตึก A กับตึก B อ่า location จะอยู่ตรง บี ที เอส เอกมัยซอยบาโบสองนะคะ ก็คือเดินไม่ไกลเลยค่ะ เดินประมาณหกร้อยเมตร ซึ่งซึ่งถือว่าราคาถูกมากหาไม่ได้แล้วนะคะ ในย่านเอกมัย ถ้าถามว่าตอนนี้บิ่มยังมีห้องอีกไหม ตอบเลยนะคะว่าไม่มีราคานี้แล้ว แต่คือจะมีแบบว่า สองจุดเก้า ล้าน สามล้าน แต่เป็นห้องที่ใหญ่ขึ้น สามล้าน อาจจะแบบ ไซส์ สามสิบ นิดๆ เพราะว่าห้องที่ขายไปมันจะเป็นห้องแบบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ก็จะถูก เป็นราคาตลาด แต่ก็ยังถือว่าถูกกว่าอีกนิดนึง คือถูกกว่าแสน สองแสนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ คือตอนนี้ราคาที่บอกว่าขายได้เยอะกว่า ขายได้เยอะกว่าที่ตอนที่โควิดยังไม่มา ก็เพราะว่า ตอนนี้ราคาคอนโดทั้งโครงการใหม่ของจาก Developer เองนะคะ คือแบบราคาแบบถูกมาก คือเขาขายแบบบางที่ขายถูกกว่า Pre-sale อีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ ลูกค้าก็ กู้กันเลยค่ะ ช่วงนี้เขาบอกว่ากู้ยากแต่บางคนโปรไฟล์เขาดีเขาก็แบบอ่ะคนที่ไม่เคยลองมาเล่นคอนโดก็มาเลย อย่างลูกค้าคนหนึ่งบิ่ม อันนี้อีกที่นะคะ ไม่ได้ซื้อ Zenith Place ก็แบบมาแล้วก็ซื้อทีเดียวสอง สองห้องเลย แต่คนละที่นะคะ แต่กว่าจะขายได้ก็ดูกันไปหลายที่ค่ะ เพราะเขาจะไม่เคยแบบซื้อคอนโดเป็นห้องแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ก็เลยจะบอกว่าตอนนี้ คือเรื่องราคาคอนโดค่ะ มันจะถูกลง แล้วก็คือใครที่อยากจะซื้อคอนโด ตอนนี้อ่ะบิ่มว่าเป็นเป็น จังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะเราจะได้ราคาที่ถูกลง แล้วก็เมื่อวานก่อนน่ะ คือฟังข่าว เขา เมื่อวานก่อนฟังข่าวเหมือนรัฐบาลเขาจะช่วยเรื่องค่าโอนอะไรนะคะ แต่ก็ยังไม่เห็นออกมา น่าจะมีมาตรการเข้ามาช่วยเร็วๆนี้ทำให้แบบ เรื่องคอนโดสภาพมันคล่องขึ้นประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ เรื่องในเรื่องโควิดเนี่ย ก็เล่าให้ฟังแล้วนะคะ ว่ามันกระทบยังไง โดยส่วนตัวบิ่มคิดว่างานเอเจนต์ของบิ่มยังยังไม่โดนกระทบเท่าไหร่ จะบอกว่าได้ได้เยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำในตั้งแต่เดือนมีนาจนมาถึง ถูก วันนี้นะคะ คือ ขายได้เยอะกว่า ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะ จะขายได้เยอะกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าแบบราคามันต่ำกว่าตลาดอย่างที่ยกตัวอย่างให้ ทราบไปเมื่อกี้นะคะแล้ว บิ่มคิดว่ามันจะไปกระทบกับ กระทบกับ เจ้าของห้องนะคะ เพราะว่าเจ้าของห้องบางคนแบบ อา อาจจะยังไม่ได้ลดค่าเช่า หรือว่าลดค่าเช่าแล้วลูกค้าก็ยังไม่มีค่ะ ตัวเลือกเขาเยอะ เพราะว่า ตอนนี้คือที่เห็นนะคะ จากราคา อย่างคอนโดไลฟ์สุขุมวิท สี่สิบแปด ตรง บี ที เอส พระโขนงนะคะ จากราคา สามสิบ ตารางเมตร จากราคาปกติสาม ประมาณ สองหมื่น บาท หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาทอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ สองหมื่น แบบ ยากมากเลย หมื่น หมื่นแปด ก็ยังยากเลย ตอนนี้ตกลงมากันแบบ ตอนช่วงโควิดนะ บิ่มปล่อยไปได้แบบ หมื่นหกพันห้าร้อย หมื่นหกพัน มีลงมาสุดๆ คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คือห้องแบบตกแต่งสวยมาก เดี๋ยวจะเอาขึ้นรูปให้ดู คือ ห้อง ห้องแบบ built-in อะไรแบบ คือไม่ ไม่ได้แย่อะ ก็ถือว่าแบบดีกว่าห้องที่ไม่ได้ตกแต่งอื่นๆนะคะ ก็คือแบบ หมื่นสี่พัน แล้วเคสนี้แบบลูกค้าขอม่าน เจ้าของก็ทำให้ คือแบบเจ้าของคนนี้น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีคลิปนึง ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะคลิปนี้บิ่มก็มาเล่าคร่าวๆว่าช่วงนี้สถานการณ์เป็นยังไง แล้วก็ ก็ต่อไปนี้ก็อาจจะอยากแชร์ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เพื่อที่จะให้เอเจนต์หรือว่า คนที่อยากทำงานในด้านนี้เรียนรู้แล้วก็ รู้นะคะว่าการทำงานเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยอาจจะมีบางบางครั้งบางคลิปที่บิ่มอาจจะเข้ามา สอนรายละเอียดนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่อยากจะทำงานในสายงานนี้ แต่ว่าคลิปนี้บิ่มก็มาแชร์เรื่องราวประมาณนี้ก่อนนะคะ ไว้ยังไงถ้าอยากติดตามกันยังไงกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะบิ่มจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆที่มันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าของทุกท่าน ขอให้ได้ผู้เช่าเร็วๆนี้นะคะ เพราะบางคนก็ ก็ตอนนี้ก็เจอเร่งมาอยู่ คือแต่คือมันก็ยังไม่มีลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะหาห้องให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็พยายามทำการตลาดให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันค่ะ